ไปไหนมา บิ้กไปไหนมาเนี่ย อันนี้ดิ ดิงไปไหน ดิงไปไหนอะ ดิงไปไหนอะ เรียกดิงดิ ดิง เออ พอละ เอาก่อน ไปไหนมา บิ้กไปไหนมาเนี่ย อันนี้ดิ ดิงไปไหน ดิงไปไหนอะ ดิงไปไหนอะ เรียกดิงดิ ดิง เออ พอละ เอาก่อน ไปไหนมา บิ้กไปไหนมาเนี่ย อันนี้ดิ ดิงไปไหน ดิงไปไหนอะ ดิงไปไหนอะ เรียกดิงดิ ดิง เออ พอละ เอาก่อน ไปไหนมา บิ้กไปไหนมาเนี่ย อันนี้ดิ ดิงไปไหน ดิงไปไหนอะ ดิงไปไหนอะ เรียกดิงดิ ดิง เออ พอละ เอาก่อน ไปไหนมา บิ้กไปไหนมาเนี่ย อันนี้ดิ ดิงไปไหน ดิงไปไหนอะ ดิงไปไหนอะ เรียกดิงดิ ดิง เออ พอละ เอาก่อน